คำเตือน ระวังสินค้าปลอมของเลียนแบบสินค้าเก่าหมดอายุ ค้างสต็อก เลือกซื้อสินค้าจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายมีการรับประกัน
สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาแล้วฮะมาแล้วนะครับสำหรับ Marshall รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ขนาดรุ่นเก่ายังไม่ค่อยจะมีสินค้าเลย
นะครับ ใช่
แต่มีรุ่นใหม่มา
ใช่ครับตัวนี้เป็น Acton นะ
ครับ
Acton 3
เป็นรุ่นเล็กสุดที่เสียบไฟของ Marshall นะแต่เป็นรุ่นใหม่แล้ว Acton 3
ต้องบอกกันว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ
ไม่มีแบตเตอรี่
ก็คือ Marshall Acton
ครับผม
เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือเป็น Acton 3
ครับ
เพราะว่าก่อนนั้นมี Acton 1 Acton 2 แล้วตอนนี้คือ Acton 3 ครับ
แล้วก็มาพร้อมด้วยแบบสุดยอดเทคโนโลยีเลยพี่ช้างผมได้เล่นมาแล้วบอกว่าประทับใจมากๆเลย
อันนี้ พีเตอร์ test แล้วนี่บอกเลยว่าพีเตอร์บอกโอ้โหพี่ช้างตัวนี้
มันกลับมาแล้วเสียงของ Marshall
อ่ะยังไงพีเตอร์
ก็คือ Signature Sound ของ Marshall ผมบอกเลยว่าบอกอันนี้คือจากความรู้สึกส่วนตัวนะ
ครับ
Marshall ที่เป็นรุ่นแรกเสียง work สุด ตอนนั้นที่มีตัวรุ่น2ออกมา
ใช่
คือสไตล์เสียง Marshall เหมือนตู้แอมป์กีตาร์เสียงต้องร้องต้องสด
ครับ
เบสก็พอประมาณไม่เยอะเกินไป นะฮะก็เสียงแบบถ้าฟังล็อกๆเนี่ยเสียงกีตาร์ไฟฟ้ามันต้องออกแบบได้อารมณ์ต้องแบบนั้น
ใช่ ออก sound มันต้องแบบว่า sound สดๆฟังแล้วมันได้อารมณ์ของเหมือนคนมานั่ง lead กีตาร์ฟังข้างๆนะ
ใช่ใช่ฮะ อ่ะเขาเสียงเขาแบบคือนั่นคือเป็นเรียกว่าเอกลักษณ์เสียงของ Marshall เลย
เสียงรูดสายนี่ต้องแบบ ชัดเจน
ถูกต้องพี่ช้าง
นะฮะก็
ต้องเป็นประกายแบบนั้นตัวนี้มันกลับมาแล้ว
มันกลับมาแล้วนะครับอ่ะก็มาพูดถึงสเปคกันหน่อยดีกว่าแน่นอนตัวนี้เป็น
ครับผม อ่ะ
ลำโพงบลูทูธนะครับนะ
ครับผม
ต้องย้ำอีกครั้งว่ารุ่นนี้คือ Acton 3 ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวเป็นแบบเสียบปลั๊กไฟบ้านเลย
ข้อดีของแบบเสียบไฟบ้านนะพี่ช้าง
ยังไงฮะ
ก็คืออายุการใช้งานอยู่เป็นแบบใช้ไปลืมเลย5
อ่ะ
ปี 10 ปีใช้ไปเลย
เพราะว่ามันไม่ต้องมีแบต
ไม่ต้องมีแบต
นะครับ
แต่ถ้ารุ่นที่มีแบตนะถ้าแบตเสื่อมต้องหาเปลี่ยนแบตถ้าแบตไม่เปลี่ยนแบตมันก็ไม่ให้ฟัง
ใช่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
นะ ใช่ครับเพราะบางทีวงจร
นะครับ
protect นะว่าเสียบเฮ้ยไม่มีรุ่นที่มีแบตเสียบปลั๊กฟังได้แต่พอแบตเสื่อมแล้วมันจะ protect นะมันเสียบแล้วมันเปิดไม่ได้
ครับแน่นอนตัวนี้มาพร้อม
นะครับ
Bluetooth 5.2 พีเตอร์
ครับผม
ซึ่ง กำลังขับแต่จริงๆต้องพูดกำลังขับ
ตัวนี้บอกเลยว่า
60 วัตต์
เหมือนเดิมนะ
ใช่
แต่ว่าซอฟต์แวร์เขานี่ล้ำเหลือเกิน
มีแอปด้วยเหรอ
มีแอปด้วยพี่ช้าง
มีแอปด้วยนะครับนะฮะตอบสนองความถี่อยู่ที่
นะครับผม
45 ถึง 20,000 เฮิรตซ์พีเตอร์ นะครับ
นะครับก็ 20,000 เฮิรตซ์ก็เป็นความถี่สูงสุดที่มนุษย์เราได้ยินละ
จริงๆแล้วมนุษย์เรา
แต่ความ ถี่ต่ำทำได้ดีนะไซส์เล็กขนาดนี้
ใช่
45 เฮิรตซ์เนี่ย
ใช่ครับนะครับนะฮะแน่นอนสไตล์ Marshall ก็ต้องมีปุ่มปรับเป็นเรื่องปกตินะครับ knob ด้านบนนะฮะก็มีเหมือนเดิมนะครับสีปรับเสียงอะไรอะทุ้ม
ครับผม เสียงแหลม
แหลม นะแล้วก็ volume นะครับนะฮะ
ครับผม
ช่องเชื่อมต่อนอกจากบลูทูธถ้าเป็นแบบอนาล็อกก็จะเป็นแบบ
3.5 ได้แค่ 2อย่างนะบลูทูธ
3.5 นะครับ แต่ถ้าท่านไปซื้อแล้ว Marshall มีเสียบ USB ได้ micro SD card ได้ปลอมแน่นอน ของแท้ไม่มีนะครับ
แล้วก็เปิดมาปุ๊บ มีเสียง ready to pair
นะครับ Marshall นี่เป็นแบรนด์ที่ของปลอมเยอะนะ ต้องระวังครับต้องระวังนะครับ
เยอะมาก
ต้องระวังนะครับของเราแท้แน่นอนดูง่ายๆที่กล่องมีโฮโลแกรมอยู่
ครับผม อ่ะนะครับ
นะครับนะฮะ
ก็มีตู้อื่นไหมครับพี่ช้าง เดี๋ยวผมจะต่อที่กล่องนะว่าสเปคที่กล่องเป็นยังไงบ้าง
ได้
อ่ะนะครับก็กำลังขับเขาที่บอกไว้
จัดเลยครับ
60 วัตต์นะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ
ครับ
ก็วูฟเฟอร์เลยขนาด 4 นิ้วนะ
ฮะ
ตัวนี้คือ 30 วัตต์
ครับ
แล้วก็ตัว tweeter ขนาด 3/4 นิ้วนะ 2 ตัว ข้างละ 15 วัตต์ รวมกัน 60 วัตต์
ครับ
RMS นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมด้วยตรงนี้เลยพี่ช้างขออนุญาตยืนนิดหนึ่งนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า สัญลักษณ์ที่ผมว่ามันกลับมาแล้วนะฮะ อ่ะ
นี่ฮะ
นี่เลยฮะ Marshall Signature Sound กลับมาแล้ว อ่ะ คือจุดเด่นแล้วก็เขาน่าจะได้ยินผมบอกนะว่าเสียงรุ่น 2 มันหายไปนะ เสียงของ Marshall
ครับ
นะ นี่กลับมาแล้วนะ แล้วก็นี่ ตัวนี้เป็นแบบ Dynamic Loudness ก็คือ Dynamic Loudness เราสามารถเซตผ่านแอปพลิเคชันได้ว่าจุดตั้งของตัวลำโพงเนี่ย ตั้งที่แบบไหน
อืม
ตั้งบนโต๊ะติดผนังหรือมุมห้อง หรือตั้งบนพื้น
นี่เขาใส่ใจขนาดนั้น
แล้วเขาก็จะปรับจูนเสียงแบบไม่ให้เบสมันฟุ้งจนเกินไป บางทีเราตั้งที่มุมห้อง เบสมันจะฟุ้งมาก
ใช่
นะฮะ แต่นี่พอกดที่แอปปุ๊บเขาก็จะทำการ
ปรับ
ปรับเบสให้ match กับจุดที่มันวาง
โอ้โหนะ
สุดยอดจริงๆนะฮะ
รุ่นอื่นยังไม่มีนะของ Marshall ผมเพิ่งเห็นรุ่นนี้นะ
ก่อนหน้านั้นยังไม่มี
ใช่มีรุ่นนี้รุ่นแรกเลยนะที่ทำแบบนี้ออกมานะครับ
ครับผม Pair and Play ตัวนี้คือถ้า pairing เข้าไปปุ๊บนะครับ เขาก็จะ pop up ตัวซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดเลย ฉลาดมาก
เออ ครับ
แล้วก็ติดตั้งแอปในสมาร์ทโฟนได้เลย
โอ้โห
นะครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็เชื่อมต่อบลูทูธกับนี้ได้เลย แบบว่าแบบเขาทำเป็นเหมือน
ครับ
plug and play นะฮะ แล้วก็นี้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะฮะ แล้วก็ material เนี่ย 70% สามารถรีไซเคิลได้
เออให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
สิ่งแวดล้อม นะครับ ตัวนี้ก็ input 3.5 แล้วก็ตัวนี้เลยที่ผมบอกไว้นะฮะ ตัวนี้เลย Room Feeling Sound ว่าจุดที่ท่านวางบนโต๊ะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะบนโต๊ะก็วางหลายแบบนะพี่ช้าง บนโต๊ะก็จริงแต่ว่าวางห่างจากขอบโต๊ะเท่าไหร่
โอ้โห
นะฮะ เสียงจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าวางแบบชิดขอบโต๊ะเนี่ย เสียงก็จะกระจายเต็มนะ
อืม
แต่ถ้าวางตรงนี้มันจะ
อืม
reflect กับพื้นแล้วสะท้อนนะ เสียงก็จะเพี้ยนไปก็สามารถปรับที่แอปได้
ถ้าวางในห้องครัวล่ะต้องระวังเสียงกระทบกับกระทะไหม
นั่นน่ะสิ
แล้วจะเอาเข้าห้องน้ำอ่ะ
อาจจะมีเสียงแทรกนะฮะ
อันนี้พูดเล่นนะครับ
หน้าตาแบบนี้
บอก
สเปคเราครบแล้วนะ เพราะเราไม่มีแบตเตอรี่นะ
ครับนะฮะ
มาดูตัวจริงอะไรดีกว่านะครับ
ตัวจริงครับตัวจริงก็สวยนะครับโดยเฉพาะที่ผมบอกเลยโดยเฉพาะปุ่มปรับ
นี่ที่บอกรีไซเคิลได้ กล่องเขาไม่ใช่โฟมนะ เป็นกระดาษ
ครับ
นะฮะ ตั้งแต่ packing เขาก็รู้ว่ารีไซเคิลได้ ที่รีไซเคิลไปได้ก็มีชิ้นหนึ่งฮะตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นโฟมนะเป็นโฟมการกระแทกนะ
การกระแทก หน่อยนึงการเป็นรอยแล้วกันนะนี่ฮะ body นี่ครับมือเดียวจับได้นะครับ
แป๊บหนึ่งฮะ ครับผม
เนี่ย
เอามาโชว์สักหน่อยว่ามีอะไรมาบ้าง ขออยากเก็บกล่องและวางข้างๆแล้วกันนะ นะครับตัวนี้สำหรับขายในประเทศไทยนี่
พีเตอร์ทำไมไม่เอาลำโพงเข้ามาขยับมาตรงกลางหน่อยครับ
อยากให้เห็นตัวนี้ก่อน
โอเค ปลั๊กไฟ
ปลั๊ก ไม่ต้องเลือกนะ ว่าจะใช้อันไหนมีให้เส้นเดียว
ครับ
แล้วก็
นี่
ส่วนตัวนี้นะไม่ใช่คู่มือนะครับเป็น Quick Start Guide ส่วนคู่มือคือดาวน์โหลดเอง
ครับ
นะฮะ ที่สำคัญก็คือเขาแอด ภาษาไทยมาพี่ช้างแป๊บหนึ่งนะผมหาก่อน
โอ้โหแต่ก่อนไม่มีนะ
ไม่มี
แสดงว่าตลาดไทยเนี่ย
นี่ ไทยนะภาษาไทยมีแล้วนะฮะ Quick Start Guide มีคำว่าไทยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่แสดงว่าประเทศไทยเป็นตลาดหลักของเขาละ
แสดงว่า เป็นตลาดหลัก
ใช่
คือให้คอตลาด
หรือว่าเขาทำมาเพื่อที่จะให้คนซื้อของปลอมหันมาซื้อของแท้
<laughs> นะครับมีแอปนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือในตัวเลยนะครับ
นะครับ
เขาก็ให้ดาวน์โหลดแอปก็ใช้ตามแอปได้เลยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ใช่ นี่เป็นความภูมิใจนะ
ใช่มีภาษาไทยฮะ
การที่ Product ระดับโลกเนี่ยทำเมนูภาษาไทยเนี่ยแสดงว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่า
ใช่ครับ
ตลาด
ตลาด
ในประเทศไทยมีศักยภาพ เพราะนั้นเนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญกับ
ถูกต้องนะครับ
ประชากรในประเทศนั้นนะครับ
นี่ใกล้ๆนะ
นี่ฮะนี่ครับ
อยากให้เห็นความสวยงาม
นี่สวยงามนะสวยงามนะครับ
แล้วก็โลโก้เขาในขรึมนะ
ครับดูแบบทะมึนทะมึนขรึมขรึมนะ
แล้วก็เพจสีทองด้านล่างมันจะเล็กลงกำลังดีนะ match กับ body เขา
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นรุ่นเดิมมันจะหนาเกือบ
ความสวยงามนะครับ
ประณีตนะฮะ
นี่ฮะนี่ครับ
ด้านบนมีอะไรแปลกไปบ้างนะครับก็เห็นใกล้ๆนะครับสวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบโยกละ
ครับ
แบบตัว2จะกดค้างไว้นะ
ใช่
แล้วก็เด้งคืนแต่นี้โยกปอกแป๊กละ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าก็แปลกนิดนึงคือเปิดต้องโยกลงฮะ ปกติเราเปิดโยกขึ้นนะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเผื่อของปลอมจะทำโยกขึ้น <laughs> นะครับ
<laughs> แล้วตัวนี้มีปุ่มตัวนี้เพิ่มเข้ามาพี่ช้าง
ฮะ ครับ
ปุ่มตัวนี้คือเปลี่ยนเพลงได้ด้วย เล่นกับหยุดได้
ปุ่มนี้ไม่เคยมีเพิ่งมี
นะ
นะครับ
เหมือนสไตล์คล้ายเหมือนตัว Emberton นะที่เป็นแบบว่า
ครับ
multi control นะฮะ
ใช่
แล้วก็เสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับก็จะมีไฟบอกระดับด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็ volume นะครับแล้วตัวนี้ก็เลือก Input Mode แล้วก็กด Pairing ที่ตัวเดียว
ครับ
มี Input 3.5 ไม่มีสาย 3.5 แถม
ไม่มีสายแถมให้
นะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้คือสามารถ
นะครับ
control ผ่านแอป ได้เลย
ด้านหลังด้วยฮะขอดูหน่อยดิฮะโอ้โห
เอาลืมไปเลยพี่ช้างโทษเลย
นี่ครับก็แน่นอนนะเหมือนเดิมครับก็คือท่อเบลิเฟกนะแบบวงรีนะครับนะ
ครับผม ของแท้นะมอกอยู่นี้นะเห็นไหมเอ่ย
ใช่ต้องมีมกนะครับของปลอมไม่มีมก ใช้พูดคำนี้เลย
ครับผม
อยากบางทีสังเกตง่ายๆของแท้เนี่ย มีเครื่องหมายมก
ครับผม
นะของปลอมไม่มีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปหามาติดได้หรือเปล่านะผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็ตรงนี้นะพี่ช้าง
ครับ
ตัวแอปของเขาเนี่ยฮะมันจะ เวลาเราลงแอป แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวนี้
ฮะ
มันจะขึ้น serial number ของลำโพงตัวนี้เลย
ใช่ผมเชื่อว่าการที่เขาทำแอปมาก็เพื่อ protect ของปลอมนั่นแหละ
แต่ถ้าไม่ขึ้น serial number มันจะเปิดเล่นแอปไม่ได้
ปลอมแน่นอน ใช่
คือถ้ามันเจอ device ที่ไม่ใช่ของแท้นะ
ใช่
มันจะ control ตัวนั้นไม่ได้
ผมก็เชื่อว่าในอนาคตทุกๆรุ่นของ Marshall อาจจะต้องมีแอปละเพื่อให้ตรวจสอบตัวสินค้า
ใช่เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวอื่น ถ้าเหมือนหมายเลข
ใช่
IMEI ไม่ตรงมันก็จะใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่นะครับ
แอปนอกจากเป็นแอปที่เราใช้งานแล้วเป็นแอปตรวจสอบด้วยว่าลำโพงของเรานั้นเป็นของแท้ด้วย
อ่ะว่าพูดถึงแอปแล้วขอดูหน้าตาแอปหน่อยสิฮะ
อ่ะ
มันเป็นอย่างไร
ก็ขออนุญาตเสียบปลั๊กเลยกันพี่ช้าง
ครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ปลั๊กของมันนะปลั๊กของมันไม่กล้าแกะนะฮะอยู่ตรงนี้
อ่า
บางท่านอาจจะเห็นว่าปลั๊กมันแปลกๆนะครับนี่ พอ ปุ๊บก็แอปของเขาก็ตัวนี้เลยครับสัญลักษณ์ Marshall นะบลูทูธตรงนี้เลย
ไหนฮะ
ตัวนี้แอปสีเทาๆตัวนี้ครับไอคอนแบบนี้นะก็
สีเทาๆโอเคเปลี่ยน เป็นโลโก้ตัว M นะ
ครับผมกดเข้าไป
กด อ๋อขึ้นเลย
ขึ้นเลยตัวนี้คือผมเล่นแล้วเจอ Acton 2 ขอ search เจอโดยอัตโนมัติแล้ว
ครับ
คือใช้งานครั้งที่2ก็คือมันจะ search แล้วเจอเลย
ครับ
นะครับก็เป็น Acton 2นะครับซึ่งตัวนี้
อ่า
Acton 2แต่ผมยังไม่ลองเชื่อมต่อกับตัวActon 3 โทษที
ครับ
Acton 3ยังไม่เคยเชื่อมต่อกับตัว Acton 2นะว่าได้หรือเปล่า
อ่า
เพราะตัวนี้เขาสามารถ pairing ได้อีกตัวหนึ่งได้ด้วยเลยคือเพิ่มตัว device เข้ามา แล้วก็
แพรเป็นแบบไร้สายแบบ TWS เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เสียงเป็นขนานกันนะไม่ใช่ซ้ายขวานะฮะ
ครับเป็นแบบไม่ใช่สเตอริโอ
นะครับไม่ใช่ สโด
เป็นเสียงขนานทั่วไป
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะ ตัวนี้ก็ มี Acton ตัวเดียวนะตัวนี้ Equalizer นะครับตัวนี้
อ๋อเนี่ย
ก็สามารถตัวนี้สามารถปรับตรงนี้ได้ที่พี่ช้าง ก็คือถ้าผมปรับที่ตัวลำโพงนะตัวนี้มันเชื่อมกันแล้วนะเอาผมปรับเสียงแหลมนะ
มันก็จะตามเลยเห็นไหมฮะ
ตัวเลขเปลี่ยนตามเนี่ยเห็นไหม
ใช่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 
4 5 6นะแล้วก็เสียงเบสนะฮะนี่
เออนะโอเค
คือถ้าเราปรับตรงนี้ที่ลำโพงก็จะเปลี่ยนตาม
อ๋อ
ปรับที่ลำโพงตัวเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตาม
โอเค
นะอันนี้คือปรับ
นะ
equalizer นะคือทุ้มกับแหลมนะฮะแล้วทีนี้ตรงนี้ที่เด็ดสุดตรงนี้ที่ผมชอบนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ placement เนี่ยฮะ
ที่พีเตอร์บอกว่าเป็นลักษณะการวางตำแหน่งของลำโพง
ใช่ครับก็อย่างตัวนี้นะฮะอันแรกนะครับก็คือการจัดวางของเราเนี้ย วางที่ มีโต๊ะ
ครับ
สังเกตขอบโต๊ะตรงที่แอปนะหรือว่าวางกับพื้นธรรมดา
อ่า
ยังไม่มีขอบโต๊ะนะที่มีขอบโต๊ะคืออย่างที่ผมวางนี่คือ
อ่า อ่า
วางบนโต๊ะ สูงจากพื้น
ครับ
ผมก็ติ๊กที่ถูกที่ yes ตรงนี้นะแล้วทีนี้ตำแหน่งที่วางแบบไหนบ้างนะ
อ่า อ่า
no คือ free standing ด้านหลัง
อ่า
ด้านหลังไม่มีกำแพง
ครับ
คำว่าจะมีกำแพงคือว่า ต้อง ใกล้กว่า 20 เซนถือว่ามีถ้ามากกว่า 20 เซนถือว่าไม่มีกำแพง
ครับ
นะครับความหมายคือตรงนี้นะ
อ่า อ่า
อ่ะตรงนี้ด้านหลังผมไกลกว่าผมว่า
no
ตัวนี้
No สิพีเตอร์ yes อวอได้ไงว่ามันเกิน 20 เซน
ก็เป็นตรงนี้นะฮะคือไม่มีกำแพงด้านหลังแล้วก็
ใช่ อ่า
อยู่ในมุมไหม
อ่า
ในมุมคือมุมสามเหลี่ยมอย่างนี้
อ่า อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอผมว่าอยู่นะ
ถ้ามุมต้องวางมุมติดๆโน้น
อ๋อโอเค
นะครับเราก็จะมีรูปขึ้นมาทีนี้เสียงก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรา
วาง
วาง
คือเราที่เราเรียกใช้ pattern ตรงนี้ในแอปนี้
ครับผมอันนี้ผมเซตให้ตรงตามที่ผมวางนะ
ครับ
ก็ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวใช้งานคือปรับเสียงทุ้มแหลมก็ปรับจุด จัดวาง
ผมว่าโอเคนะโอเคนะ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ feeling เสียงเขานะบอกเลยว่าแอปช่วยได้อย่างมากเลยแอปแล้วก็ตัวลำโพงฉลาดมากเลย
อืม
พอเราเซตว่าอยู่ใกล้มุมถ้ารุ่นที่ไม่มีตัวแอปให้ปรับว่าวางใกล้มุมเบสจะฟุ้งมาก
ใช่
แต่ตัวนี้พอกดว่าลำโพงอยู่ใกล้มุมนะมันจะลดเบสลง
ก็เหมือนคนซื้อวูเบิร์นไปฟังในห้องอะฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ถูกต้อง
มันล้น เพราะนั้นเนี่ยการฟังเพลงไม่ได้หมายความว่าซื้อลำโพงดังๆไปเปิดบางทีฟังไม่รู้เรื่องนะ
จริงครับพี่ช้าง
มันต้องให้ match กับห้องครับหรือว่าตำแหน่งวาง
จริงฮะ ครับผม
นะครับอันนี้ต้องอธิบายเข้าใจก่อน
ครับผมก็มี2อย่างเนี่ยที่ปรับนะตัวนี้คือการแพร2ตัวนะครับการปรับเสียงทุ้มแหลมแล้วก็การปรับจุดตั้งวาง
ครับ แต่ผมว่าคุณผู้ชมถ้าซื้อไปก็ไปหัดลองเล่นได้
ครับผมก็มีฟังก์ชันประมาณนี้นะ
สบายมาก ใช่
ครับทีนี้ ฟังเสียง
มาลองฟังกันหน่อย มาลองฟังเสียงกันหน่อยครับ ตัว Marshall Acton 3 นะครับ
Yeah. Mm. Wake up this morning, rain is falling. You don't know why you didn't say goodbye. Your phone keeps ringing, but it's not even calling you. You wonder if he's satisfied. Got a feeling he won't come around again. Oh no, and you don't know why. Oh no, well, you don't know, but it really don't matter. 'Cause even though I know I don't feel any better, I try to tell you, I try to tell you now. When you hear the rain falling on your window, let it come down and wash away your sorrow. 'Cause I'm not the one, no, I'm not the one to say I told you so. Mm-hmm. Yeah, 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 yeah.
It's late in the evening, rain still falling.
โอ้โห
มันกลับมาแล้ว Marshall ของผม
มันเพราะมันละเมียดแล้วก็เสียงมัน แหม
ฮะ
ไม่ต้องพูดนะฮะยี่ห้อ Marshall ก็รู้อยู่แล้วนะครับ
รายละเอียดเสียงดีมากแล้วก็เสียงละเมียดละไมแล้วก็ที่สำคัญเขาให้ความสำคัญจุดตั้งวาง
ใช่
นะฮะ
จริงๆแล้ว ผมฟังแล้วโอ้โหมัน เสียงมันละเมียดมากนะพี่เตอร์
ใช่ครับไม่ต้องเป็นแบบว่าเซียนลำโพงเหมือนสมัยก่อนนะการจัดวางต้องนู่นตรงนี้ไม่ต้อง
มัน ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับนะฮะ
กดผ่านแอปเลยนะ
คือแล้วที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันตอบสนองเพลงได้หลายแนวนะ
อ่ะครับผม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นร็อกนะครับเมื่อกี้ฟังสบายๆลูกทุ่งลูกกรุงแจ๊สอย่างได้เลยพี่เตอร์
ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญผมชอบคือ body มันเล็กดีนะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เทอะทะเลยนะครับ
อ่ะ นี่เลย
นะฮะ ก็แน่นอนนะครับมาถึงตรงนี้ก็คงอยากจะทราบราคากันนะครับ
ครับผม
ราคาตัวนี้อยู่ที่
12,900 บาท
900 บาทนะครับ
รับประกันศูนย์ในประเทศไทย1 ปีเต็มนะ
ของแท้แน่นอนนะครับนะฮะก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจาก
ครับผม
Marshall ก็คือ Acton 3 นะครับ
Acton 3 แล้ว
ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะ
ครับ ครับผม นี่เสียบปลั๊กนะนี่สายอยู่นี่นะ
ใช่นะครับก็ด้วยบุคลิกเสียงนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงแล้วก็รูปร่างหน้าตาผมบอกได้เลยว่าท่านที่ชื่นชอบ
นะ
Marshall ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัว
ครับผม
Acton 3 ตัวนี้
ใช่ครับซึ่งบอกเลยว่าตัวที่มีแอปช่วยในการ control มีเฉพาะรุ่นที่เสียบปลั๊กนะสำหรับของ Marshall
ใช่
สำหรับท่านใดที่อยากพกพาซื้อ power box มีจำหน่ายแล้วนะ แต่เราไม่ได้ขายนะแต่แนะนำว่าก็เสียบ
ครับ
power box ก็ไปฟังที่ไหนก็ได้
ใช่นะครับนะฮะพร้อมจำหน่ายแล้วนะที่แอปไทยสั่งซื้อได้เลยนะครับ
นะฮะ ครับผม
อยากแวะมาฟังที่ร้านก็เรียนเชิญได้
ครับ
นะครับนะก็ สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโอนเงินเข้ามาสั่งซื้อหรือจะให้เก็บเงินปลายทางก็ได้
ครับผม
ช่องทางติดต่อเราก็มี LINE แอดร้านนะครับ inbox ใน
ครับ
Facebook หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรร้านเรา
ครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งมาเห็นเรานะ
ครับ
ก็กดดูคลิปย้อนหลังไปเรื่อยๆนะ
โอ้เยอะ
เราขายมาจำหน่ายกว่าเกือบเป็น10 ปีเลยนะ
10 ปีฮะ10 ปี
ครับก็ เชื่อใจได้เลยว่าได้รับสินค้าแน่นอนแล้วก็ของแท้ 100% ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ นะครับนะ
นะครับบางท่านมาเพิ่งเจอร้านนี้ส่งจริงหรือเปล่าขายของปลอมหรือเปล่าเนี่ยก็ดูประวัติของเราได้
ใช่
นะสะสมบุญบารมีมา เป็น10 ปีแล้วนะ <laughs> ก็อยู่ดูแลกันไปนะครับ
นะครับ ใช่นะฮะก็ พบเจอกันในคลิปหน้า
ครับผม
นะครับก็จะมีลำโพงรุ่นต่อๆไปมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
วันนี้ผมกับพีเตอร์ก็ขอฝากด้วยสำหรับ Marshall Acton 3
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
He won't come around again. Oh no, and don't know why.